ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ค่ะ กับครูพฤกษากิตตินรนันท์ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของศิลปะในยุคเมโสโปเตเมียและยุคอียิปต์นะคะ ทีนี้เราลองมาทบทวนก่อนว่า ศิลปะในยุคอียิปต์และเมโสโปเตเมียนั้น มีศิลปะเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือการออกแบบอักษร อักษรแบบแรกโดยเกิดในยุคศิลปะของเมโสโปเตเมียก็คืออักษรคูนิฟอร์มค่ะ และในยุคอียิปต์คืออักษรเฮโรกลิฟิก สองยุคนี้เกิดเป็นตัวอักษรขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าในยุคเมโสโปเตเมียจะเป็นอักษรลิ่ม แต่ถ้าในยุคอียิปต์จะเป็นเรื่องของอักษรภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรม คือซิกกุแรต ซิกกุแรตนี้จะเกิดในยุคของศิลปะแบบเมโสโปเตเมีย มีหน้าที่คือบูชาเทพเจ้า ส่วนในยุคของอียิปต์สถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นนั้นคือมัสตบา มัสตบานี้เกิดในยุคอียิปต์มีหน้าที่คือเป็นหลุมฝังศพ เรามาดูตัวอย่างในยุคศิลปะยุคต่อไปก็คือศิลปะในยุคโบราณค่ะ อันแรกในยุคกรีก ในยุคกรีกนั้นจะเกิดขึ้นทางแถบตะวันออกของยุโรปใต้ หรือบริเวณประเทศกรีซในปัจจุบัน ชาวกรีกมีการศึกษาศิลปะวิทยาการ มีความเจริญทางด้านอักษรศาสตร์ ปรัชญา และการปกครอง ศิลปะกรีกจึงถือว่าเป็นศิลปะที่มีความเจริญสูงสุด ถือว่าเป็นศิลปะต้นแบบในทุกๆศิลปะของมนุษยชาติ จนถึงในยุคปัจจุบัน เรียกได้ว่าศิลปะของกรีกนั้นเป็นศิลปะที่มีผลงานงดงามเหนือกาลเวลา เรามาดูตัวอย่างของศิลปะแบบกรีกกันนะคะ นักเรียนจะเห็นความแตกต่างของศิลปะแบบกรีกแบบเมโสแบบอียิปต์ ซึ่งผ่านกาลเวลาไปทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการพัฒนาเรื่องของฝีมือแรงงานกันมากขึ้น แบบแรกอันนี้จะเป็นแบบหัวเสาในแบบของกรีก แบบหัวเสาแบบกรีกตัวอย่างแรกค่ะ แบบดอริก แบบดอริกนะคะ คือเป็นเสาต้นแบบ หัวเสาที่มีลักษณะที่เรียบง่าย เป็นที่นิยมในสมัยกรีก แบบเสาแบบดอริกจะมีลักษณะของฐานด้านบนสี่เหลี่ยม ประกอบกับส่วนโค้ง และตัวลำเสานะคะ ตัวที่ต้นของเสาเนี่ยจะมีลักษณะที่ปลายด้านบนจะมีขนาดเล็กกว่าด้านล่างที่เป็นฐานค่ะ และจะประกอบรายละเอียดไปด้วยการเซาะร่องที่เกิดขึ้นบริเวณลำต้นของเสาค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีร่องที่เกิดขึ้น ร่องนี้จะมีประมาณ ยี่สิบ ร่องนะคะ แบบดอริก เราจะเห็นในมหาวิหารต่างๆที่มีชื่อเสียง เดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวอย่างของมหาวิหารในภาพสไลด์ต่อไปนะคะ แบบเสาแบบที่สองค่ะ แบบไอโอนิก ไอโอนิกนี้จะเพิ่มเรื่องของความสวยงามเพิ่มขึ้น ความสวยงามนี้นั้นโดยที่เราเห็นเป็นรูปคล้ายลักษณะของก้นหอยเป็นฐานรองรับบริเวณหัวเสาด้านคานด้านบนนะคะ แต่ในลักษณะนี้มีความแตกต่างกับดอริก คือลำต้นของเสาแบบไอโอนิกนั้นจะมีขนาดเท่ากันทั้งส่วนบนและส่วนล่างของเสานะคะ แบบต่อไปค่ะแบบคอรินเทียน คอรินเทียนสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าสามเสานี้มีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะเสาแบบคอรินเทียน คอรินเทียนนั้นจะมีความงดงาม มีความหรูหรา มีส่วนประกอบของดอกไม้ ใบไม้เข้ามาเป็นส่วนประกอบ จะเห็นได้ชัดว่ามีลักษณะของใบไม้ ใบไม้นี้นั้น ชาวกรีกเรียกชื่อใบไม้นี้ว่าอาคันทัสค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรมในแบบกรีก จะเห็นว่ามีลักษณะของหัวเสาแบบใดคะนักเรียน ลองนึกภาพตามนะคะว่าหัวเสาที่เกิดขึ้นเป็นแบบดอริกค่ะ แบบดอริกจะมีลักษณะของความเรียบง่าย เป็นที่นิยมในสมัยกรีกค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหัวเสาเห็นได้ชัดเจนนะคะ จะมีรูปขยายอยู่ด้านขวามือนะคะ อันนี้เป็นหัวเสาแบบไอโอนิกค่ะ มีลักษณะของเสาที่เป็นรูปก้นหอยนะคะ รองรับกับบริเวณคานของอาคาร ลักษณะอาคารก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ พระที่นั่งวโรภาสพิมานนะคะ อันนี้อยู่ในประเทศไทยค่ะ มีการเป็นศิลปะแบบกรีก คือการนำหัวเสาแบบคอรินเทียนมาใช้ประกอบในการสร้างสถาปัตยกรรมชิ้นนี้นะคะ ศิลปะกรีกนั้นแสดงออกถึงรากฐานความเชื่อของชาวกรีก ชาวกรีกมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าและเทพเจ้า ที่ชาวกรีกนับถือมีหลายองค์ การสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะนั้นส่วนใหญ่มาจากความเชื่อ สังเกตได้จากวิหารต่างๆ ที่เราจะสร้างบูชาเทพเจ้า รูปปั้น รูปสลัก ที่ใช้เป็นตัวแทนของเทพเจ้านั้น สังเกตว่าในยุคนี้มีผลต่อลักษณะของศิลปกรรม เกิดจากความเชื่อของชาวกรีกค่ะ นอกจากนี้ชาวกรีกยังมีความเชื่อว่ามนุษย์เป็นมาตรวัดสรรพสิ่งทั้งหลายนะคะ ซึ่งความเชื่อนี้เป็นรากฐานทางวัฒนธรรมของชาวกรีก ทำให้เทพเจ้าของชาวกรีกจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ มีเส้นเอ็น มีกล้ามเนื้อ มีสรีระที่พบเห็นได้เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไปนะคะ แต่จะเพิ่มถึงความสัดส่วนที่มีความงดงามเพิ่มขึ้นนะคะ และไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายเหมือนชาวอียิปต์ ดังนั้นจึงไม่มีสุสานหรือพิธีฝังศพที่ซับซ้อนค่ะ ทีนี้เรามาดูงานจิตรกรรมของชาวกรีกกันบ้าง ชาวกรีกมีผลงานจิตรกรรมเช่นกัน แต่เนื่องจากว่าชาวกรีกเนี่ยจะไม่ค่อยประดิษฐ์ผลงานจิตรกรรมขึ้นมา เพราะเขาเชื่อว่าผลงานศิลปะเนี่ยควรที่จะมีความเป็นจริงขึ้น เขาจึงสร้างเป็นเรื่องของรูปปั้น รูปสถาปัตยกรรมมากกว่านะคะ ในผลงานจิตรกรรมของชาวกรีกปรากฏในรูปแบบของการประดับตกแต่ง เช่น เป็นภาพที่มีรูปร่างตัดทอนจนใกล้เคียงกับรูปทรงเรขาคณิต มีความเรียบง่าย มีความคมชัด สีที่ใช้ใช้สีจากดิน คือการเอาสีดำอมสีน้ำตาลผสมบางๆ ลงบนพื้นผิวแจกันที่เป็นดินสีน้ำตาลอมแดง ฉะนั้นแล้วการใช้รูปร่างสีดำระบายบนพื้นหลังเป็นสีแดงนี้ เราจะเรียกว่าจิตรกรรมแบบรูปตัวดำค่ะ อันนี้เป็นผลงานแจกันนะคะ เป็นจิตรกรรมของกรีกที่เขาประดับลงบนชิ้นงานต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เรื่องของจิตรกรรมไปแล้ว เราย้อนกลับไปที่สถาปัตยกรรม เริ่มแรกเราพูดถึงแบบหัวเสาใช่ไหมคะ ดูที่สถาปัตยกรรมชิ้นนี้มีแบบหัวเสาแบบไหนคะ แบบที่นิยมกันที่สุดในสมัยกรีกก็คือแบบโดริก แบบโดริกจะเห็นได้ชัดเจนจากมหาวิหารพาร์เทนอน มหาวิหารแห่งนี้เป็นมหาวิหารที่ยังคงอยู่ให้เห็นถึงแม้ว่าจะมีการพังทลายลงมา มีการทำลายไปบางส่วน แต่มหาวิหารพาร์เทนอนก็ยังคงอยู่ในยุคปัจจุบันค่ะ มหาวิหารพาร์เทนอนเนี่ยสร้างเพื่อถวายเทพีอาทินา สร้างจากหินอ่อนใช้เวลาในการสร้างถึง สิบสี่ ปีค่ะ ความยาว เจ็ดสิบ เมตร กว้างประมาณ สามสิบ เมตร ด้านกว้างประกอบด้วยเสา แปด ต้น ด้านยาวประกอบด้วยเสาถึง สิบเจ็ด ต้นค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเสาแต่ละต้นมีขนาดที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราลองคิดจินตนาการตามนะคะ ขนาดของสถาปัตยกรรม เจ็ดสิบ เมตร คูณ สามสิบ เมตร ประกอบกับเสาที่ด้านหนึ่ง สิบเจ็ด ต้น อีกด้านหนึ่ง แปด ต้นนั้น จะเห็นว่าในสมัยนั้นฝีมือการสร้างของชาวกรีกมีความแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่อลังการเพื่อบูชาเทพเจ้าของเขาเอง อันนี้วิหารพาร์เทนอน วิหารที่สวยงามและมีความยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วสถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นในสมัยกรีก เราจะเห็นว่าชาวกรีกเป็นชนชาติแรกที่ใช้ทฤษฎีสัดส่วนทองคำหรือ
Golden Section.
ทฤษฎีนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์ที่สุด ทฤษฎีนี้นะคะ จะมีสัดส่วนคือ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แสดงว่าทฤษฎีนี้เป็นสัดส่วนทองคำได้อย่างไร เมื่อบวกลบคูณหารในนี้ เขาจะเห็นว่าสัดส่วนแต่ละสัดส่วนตรงพอดีกับสัดส่วนที่เขาคิดคำนวณตามนักคณิตศาสตร์ในยุคนั้นคิดมานะคะ ซึ่งส่งผลให้มหาวิหารพาร์เทนอนแห่งนี้ มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่มีความงดงามและสวยงามมากที่สุด จนกลายเป็นต้นแบบสิ่งก่อสร้างภายหลังนะคะ ต่อไปค่ะ สถาปัตยกรรมเมื่อกี้นี้เป็นมหาวิหารต่างๆแล้วนะคะ สถาปัตยกรรมแห่งนี้จะเป็นกรีก theater ที่นี้จะเป็นลักษณะคล้ายกับโรงละคร ซึ่งในสมัยกรีกมีการแสดงละครเพื่ออุทิศแด่เทพเจ้าเหมือนกัน จะเห็นว่าแต่ละสถานที่แต่ละสิ่งเนี่ยมีขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าของชาวกรีกค่ะ การอุทิศโรงละครแห่งนี้เพื่อเทพไดโอนิซุส ซึ่งเป็นสถานที่แสดงเป็นโรงละครกลางแจ้ง มีลักษณะแบบครึ่งวงกลมค่ะ มีความพิเศษก็คือ ผู้ชมถึงแม้ว่าจะนั่งใกล้หรือไกลจากนักแสดงนั้น ก็จะได้ยินเสียงเช่นกัน โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องขยายเหมือนในยุคปัจจุบันค่ะ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตลักษณะของกรีก theater แห่งนี้นะคะ ลักษณะของกรีก theater เนี่ยผู้ชมจะอยู่บริเวณอัฒจันทร์ที่มีการลดหลั่นกันขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่นักแสดงจะอยู่บริเวณวงกลมที่อยู่ด้านหน้าของผู้ชม มีลักษณะของครึ่งวงกลมทำให้เสียงที่นักแสดงร้องหรือนักแสดงพูดออกมา มีเสียงที่ส่งขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นวิวัฒนาการการคิดของชาวกรีก ซึ่งฉลาดมากๆเลยในการที่เขาจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเป็นส่วนประกอบเลยนะคะ สิ่งนี้เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นในยุคปัจจุบัน เช่น โรงหนัง โรงละครต่างๆในยุคปัจจุบันที่มีการลดหลั่นของพื้นที่ที่นั่งขึ้น อันนี้นักเรียนเห็นข้อดีของวัฒนธรรมแบบกรีกหรือยังคะ ต่อไปค่ะ ประติมากรรม ประติมากรรมในยุคกรีกนั้น จะเห็นว่ามีการแสดงถึงสัดส่วนของมนุษย์อย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าเขาจะบูชาเป็นเรื่องของเทพเจ้า แต่เทพเจ้าของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ เห็นรูปประติมากรรมทั้งสองรูปนี้ไหมคะ มีสัดส่วนที่คล้ายมนุษย์มากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่เป็นศิลปะแบบกรีกกันไปแล้วนะคะ ต่อกันด้วยที่ศิลปะแบบโรมัน เรามาดูกันว่าข้อแตกต่างระหว่างศิลปะกรีกและโรมันนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างไร ศิลปะโรมันได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะกรีก แต่พัฒนาสถาปัตยกรรมตามหลักวิศวกรรม เน้นการใช้ประโยชน์ให้สูงสุด ไม่เน้นอุดมคติเหมือนกรีก แต่โรมันจะเน้นความใหญ่โตมโหฬาร สง่างามและมีความมั่นคงค่ะ โรมันนอกจากจะเป็นการพัฒนาศิลปะแบบกรีกแล้ว ยังเป็นชนชาติแรกที่คิดค้นสร้างคอนกรีตขึ้นมา ทำให้ศิลปะในยุคของโรมันนั้น สร้างสถานที่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ค่ะ โรมันเน้นการสร้างเพื่อสาธารณประโยชน์ เมื่อมีการสร้างก็จะนึกถึงเรื่องของทำเล การจัดภูมิทัศน์ การสร้างสะพานส่งน้ำ สนามกีฬา และโรงอาบน้ำสาธารณะค่ะ ในยุคโรมันสถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้น เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า จะมีความยิ่งใหญ่ มโหฬาร มีความมั่นคง และความสง่างามค่ะ ถึงแม้ว่าจะเกี่ยวกับประโยชน์ใช้สอย เขาก็มีการดีไซน์ออกแบบศิลปะของเขา ให้สวยงามมากขึ้น จุดเด่นของศิลปะแบบยุคโรมัน คือการสร้าง
Arch.
เป็นส่วนช่วยที่ทำให้โรมันในอดีตมีความรุ่งเรืองค่ะ สามารถสร้างสรรค์งานสิ่งใหญ่ๆขึ้นมาได้ โดยการใช้แท่งหินขนาดใหญ่ วางซ้อนกันจนเป็นโค้ง คล้ายกับเกือกม้า นักเรียนดูตัวอย่างภาพทางด้านซ้ายมือไปด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีลักษณะโค้ง และจะมีแกนตรงกลางเพื่อยึดกับส่วนอื่นๆ ให้อยู่ด้วยกัน ลักษณะของ
Arch.
จะปรากฏอยู่ในสถาปัตยกรรมในยุคโรมันโดยทั่วไปเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของศิลปะในแบบยุคโรมันกันค่ะ อันนี้เป็นที่ไหนคะนักเรียน อันนี้ที่โคลอสเซียมนะคะ โคลอสเซียมเป็นสนามกีฬาที่มีชื่อเสียง โดยใช้ลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบโรมัน คือ
Arch.
เป็นหลักในการสร้าง นักเรียนเห็นคล้ายๆกับซุ้มประตูหลายๆซุ้มไหมคะ อันนั้นล่ะค่ะ เป็นส่วนประกอบของการสร้างศิลปะในแบบยุคโรมัน คือการใช้
Arch.
มาเป็นส่วนประกอบในการสร้าง เพื่อรองรับน้ำหนักแต่ละชั้นชั้นชั้นขึ้นไป สังเกตว่าโคลอสเซียมจะมีความคล้ายกับในยุคกรีก คือดัดแปลงมาจากโรงละครที่ใช้เล่นในกลางแจ้งค่ะ โดยสร้างให้เป็นวงกลม มีพื้นที่การแสดงละครอยู่ด้านล่าง แต่ในยุคโรมัน เพิ่มเติมก็คือสร้างเพื่อให้ผู้คนชมการต่อสู้ ซึ่งถือว่าเป็นความนิยมของคนในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของคนกับสัตว์ หรือคนกับคนค่ะ นอกจากโคลอสเซียมแล้วนะคะ ในยุคโรมัน เราจะพบเห็นลักษณะสถาปัตยกรรมเพื่อการใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย ก็คือที่นี่จะเป็นสะพานลำเลียงส่งน้ำ เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากค่ะ ใช้ในการลำเลียงน้ำสะอาดจากภูเขามาให้ชาวเมืองใช้งานนะคะ โดยมีรูปแบบการสร้าง
Arch.
สูง ห้า เมตร ยาวถึง ห้าสิบ กิโลเมตร สามารถส่งลำเลียงน้ำเข้าเมืองได้ถึง สองแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยค่ะ ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่ยังคงความแข็งแรงจนถึงปัจจุบันค่ะ สถานที่นี้เราจะเรียกว่าโรมันอควาดัสนะคะ สถานที่ต่อไปในยุคโรมันค่ะ ในยุคโรมันก็มีการบูชาเรื่องของเทพเจ้าเช่นกัน แต่ในการบูชาของเขานั้น เขาจะสร้างเป็นสถาปัตยกรรมในแบบของเขาเองด้วย สังเกตว่าในยุคโรมันก็ยังมีอิทธิพลของยุคกรีกเข้ามาด้วย อย่างเช่นการใช้หัวเสาต่างๆ หัวเสาที่นักเรียนเห็นข้างในภาพเป็นหัวเสาแบบไหนคะ นักเรียนลองทายกันดูนะคะ ที่นี้ชื่อว่ามหาวิหารแพทิออน แปลว่าเกียรติศักดิ์แห่งทวยเทพ เพราะมหาวิหารแห่งนี้นั้นสร้างขึ้นไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าสร้างเพื่ออุทิศแก่เทพเจ้าองค์ใด แต่เป็นเหมือนกับมหาวิหารเพื่อบูชาเทพเจ้าโดยรวม ทีนี้มหาวิหารแห่งนี้มีลักษณะอย่างไรทางสถาปัตยกรรมคะ มหาวิหารแห่งนี้เป็นวิหารทรงกระบอก ไม่มีเสาค้ำยัน สังเกตดีๆนะคะว่าลักษณะของมหาวิหารทรงกระบอกก็คือ ด้านหลังที่จะคล้ายๆกับผนังทึบเป็นทรงกระบอก ซึ่งแตกต่างกับยุคกรีกที่จะมีเสาแต่ละต้นค้ำมหาวิหารแห่งนั้นอยู่ ทีนี้เรามาดูที่โรมันกันต่อนะคะ ขนาดของวิหารแบบโรมันนี้มีขนาดใหญ่โต และมีสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบเหมือนกัน แสดงให้เห็นอัจฉริยะในการสร้างของยุคโรมันมากขึ้น ในทางด้านหน้าที่มีเสาคอรินเทียนตั้งเรียงจะเหมือนกับวิหารในยุคกรีกนะคะ และมีหลังคาเป็นโดม สังเกตดีๆค่ะในยุคโรมันเริ่มสร้างหลังคาเป็นโดมแล้ว ทีนี้ลักษณะพิเศษของสถาปัตยกรรมในยุคโรมัน เมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะว่าเป็นวิหารแบบทรงกระบอก หลังคาโดมจะมีช่องกลมที่ทำให้แสงลอดผ่านลงไปได้นะคะ เราจะเรียกว่าโอคูลุส โอคูลุสหมายถึงตา ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ของตาจากสวรรค์ค่ะ เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดจุดแปด เมตร มีความเชื่อกันว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า อันนี้จะเห็นว่าภายในวิหารที่เป็นรูปทรงกระบอกครอบด้วยโดมนั้น จะมีหน้าต่างแต่จะใช้โอคูลุส ให้แสงสว่างภายในอาคารแทน ช่องวงกลมด้านบนโดมเนี่ย นอกจากที่จะเป็นแสงสว่างแล้ว จะเป็นเหมือนกับนาฬิกาพระอาทิตย์ที่เป็นการบอกเวลา และเป็นแสงสว่างที่ประกอบกับพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในวิหารแห่งนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นเวลาที่แสงส่องเข้าไปค่ะ อยู่ด้านในโดม นักเรียนจะเห็นว่าด้านในโดมนี้จะมีช่องแสงน้อยมาก แต่จะใช้ผนังเป็นตัวรองรับโดม เสาแทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ จะเป็นตัวผนังทำให้หากเจาะช่องหน้าต่างมากจนเกินไป โดมด้านบนเนี่ยจะพังทลายลงมาได้ค่ะ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมในยุคโรมันค่ะ นอกจากนี้ในยุคโรมันแล้วยังมีประติมากรรมด้วย ประติมากรรมในยุคโรมันนั้นจะนำรูปแบบกรีกมาใช้เหมือนเดิม มีลักษณะของสรีระร่างกายของมนุษย์นะคะ แต่จะสอดแทรก อุดมคติของโรมันเข้าไป ก็คือการแสดงถึงความเข้มแข็งของทหารค่ะทำให้ผลงานมีความเข้มแข็งขึ้น เริ่มมีการสร้างบุคคล เช่นวีรบุรุษ กษัตริย์ต่างๆ ที่ไม่ใช่เทพเจ้ามากขึ้นค่ะ อันนี้เห็นตัวอย่างของประติมากรรมหรือยังคะ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเครื่องทรงของกษัตริย์หรือนักรบในยุคโรมันค่ะ ลักษณะของยุคกรีกและยุคโรมันนั้นมีความแตกต่างกัน คือยุคกรีกจะเน้นเรื่องของการบูชาเทพเจ้า เป็นส่วนใหญ่ วิหารที่สร้างขึ้นสร้างขึ้นเพื่อเทพเจ้า มาในที่ยุคโรมัน ยุคโรมันเริ่มมีพัฒนาในการสร้าง เช่นหลังคาโดม ประติมากรรมที่เกิดขึ้นรูปปั้นต่างๆ เป็นการเชิดชูเรื่องของนักรบเรื่องของกษัตริย์มากขึ้นนะคะ และสำหรับกรีกโรมัน นอกจากที่จะเป็นต้นแบบศิลปะแล้ว จะเห็นว่าในยุคกรีกและโรมันนั้น มีความคงทนของงานศิลปะมากขึ้น โดยเรื่องของวัสดุในการสร้าง เรื่องของความยิ่งใหญ่ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อิทธิพลศิลปะแบบกรีกและโรมันนั้น สามารถที่จะแผ่กระจายอิทธิพลของยุคนี้เข้าสู่ยุคอื่นๆได้ จวบจนถึงในยุคปัจจุบันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนลองดูที่แบบทดสอบค่ะ แบบทดสอบสองภาพนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบใดคะ ให้นักเรียนลองบอกข้อแตกต่างระหว่างสองสถานที่นี้ค่ะ โดยอธิบายถึงยุคศิลปะ จุดเด่น และความสำคัญต่างๆ ในสองภาพนี้นะคะ สังเกตว่าสองภาพนี้มีความคล้ายคลึงกัน และมีความแตกต่างกันค่ะ เรามาลองทบทวนตนเองกันด้วยนะคะว่า เราจำได้หรือเปล่าว่ายุคกรีกและยุคโรมันมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วสองภาพนี้เป็นสถาปัตยกรรมในยุคไหนค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบเรื่องของยุคกรีกและโรมันเพียงเท่านี้ ในสัปดาห์ต่อไปเราจะเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะ วิเคราะห์กันถึงยุคไหนนะคะ พบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน